อ่า แล้วก็มาที่โรงโค้ช ผมก็มาตามอีก
66 ลงวันที่ 23 คนและกู้ภัย 2 คน ชีพกู้ภัย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่องค์การสาธารณกุศลจังหวัดสมุทรปราการทำงานด้วยจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่น อดทน และเสียสละ ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ประสบภัย จึงขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้กรุณามอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ผู้ปฏิบัติงานหรือช่วยเหลือการปฏิบัติงาน ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กู้ชีพกู้ภัยที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์การเชิดชูเกียรติ ดังนี้กนกกร ลาดเรา เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ นารี อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ
ปราการกับท่านประธาน
ได้มา
ครับ
แล้วก็ครอบครัวของผมครอบครัวบัวหลวง
ออกเลย อ๋อครับ
ไม่ใช่ของผมคนเดียว ผมขอมอบโล่เนี้ย
เออ
เป็นที่ระลึกให้มูลนิธิไว้ให้คนรุ่นหลังรู้ว่า
อ่ะ
มูลนิธิเราทำจริง
อ่ะโหค่ะ
ก็ไม่ใช่พวกเราเป็นคนพิจารณาอันนี้เกิดจากทาง โดยหน่วยเนี่ยสสจใช่ไหม นะท่านเป็นพิจารณา ก็เราให้กำลังใจเพราะว่าจิตอาสานี่ หาน้อยคนที่จะทำได้นะ ก็อย่างคุณตายเนี่ยนะ ก็ถือว่า ก็ช่วยเราได้ดีแล้วก็มีชื่อเสียงได้ก็เพราะพวกเรานะทั้งกลุ่มนะฮะไม่ใช่เพราะว่าใช่ไหม ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านประธานคะอันนี้ พี่แนนและท่านประธานมอบให้พี่โรจน์เป็นกำลังใจ
นะ อ่ะ ด้วยรักและผูกพัน
ขอบคุณท่านขอบคุณมูลนิธิ
<laughs> ด้วยรักและผูกพัน
ดีใจ เป็นส่วนหนึ่งของ การทำดีสำหรับสังคม และที่ขาดไม่ได้มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการที่เป็นองค์กรที่สร้างให้ผม ได้มีวันนี้ ในสิ่งที่ ใจอยากจะทำให้ประชาชนมีความสุข และขอบคุณครอบครัวของผมบัวหลวง ที่ทำให้ผมผลักดันให้ถึง ปัจจุบันนี้ครับ